อ่าอันนี้พันสามร้อยกว่าปีแล้ว
อืม
คือแหล่งท่องเที่ยวที่เนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสอง แต่ว่าเทียนซื่อปู่เนี่ยมีประวัติพันกว่าปีแล้วพันกว่าปีแล้วนะ
อย่า ไหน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 ที่ไหนไหนไหม
นี่ไงลูกไหนลูกไหน
มันเขียนเลย
这个三块，这个六块，这两个是一样的。
ไม่จะจะเห็นอย่างนี้แข็งนะ แข็งนะ
ครับสามถ้วย กิโล
这两斤半呢？
七分两吧，没有两斤半。
小呢，这里拿二两，这个四两，这里六两。
สามหยวน
สามหยวนกี่ลูก
ครึ่งลูกครึ่งโล
ครึ่งโลสามหยวนเหรอ
ก็ถูก
สามหยวนแค่ไหนครึ่งโลสามหยวนสามหยวน
เขาบอกว่าเขาไม่โกงนั่น
เออสามหยวนครึ่งโลสามหยวนสามหยวนก็สิบห้าบาท
ใช่บ้านเราอีก
ไม่เอาไม่เอาแค่เนี้ยห้าหยวนละกัน
五元
ก็ได้ได้ก็เอา
五块
五块怎么够？怎么行啊？哦，那
七块五毛钱，
那就拿七块钱，拿七块钱。
七块钱，
และเครื่องเป่า เครื่องเป่ามีเป่าโชว์ด้วยเห็นปะ
ไปไป看一个网都当了在当钱到的，有个三块两，嘎嘎个的，送到了一万。
男的
啊，男的。
男的，ผู้ชายเด็กผู้ชาย
一个月，还那个还不到四十天，
四十天还不到，
不到四十天。
โอ้ยังไม่ถึงสี่สิบวันเลย
เหรอ
บ๊ายบาย ปลาปลาเราเขาเรียกปลาอะไรที่มันมันมันใส่ผักบุ้งแล้วมันวิ่งเข้าไปข้างในอ่ะ กุ้งโอ้กุ้ง
นี่ไงก็แบ่ง
块钱了，
เย็นเย็นไม่ต้องเย็นเย็น
没意思。
เสร็จแล้วเข้าด้านในนะครับเข้าด้านใน
เติมอะไรให้
มีน้ำแข็งให้ด้วย อะไรเนี่ย
กินเลย
เฉาก๊วยใช่ไหมฮะ ผมก็ใส่น้ำน้ำน้ำตาลทรายอย่างนี้ แต่ก็ไม่ค่อยหวาน เป็นไงบ้างน้องเฉาก๊วยเมืองจีน แบบโบราณเลยเนี่ยเมืองจีนต้องใส่น้ำตาลทรายแดง
จืดๆไม่รู้นะยังกินไม่ถึงน้ำตาลน้ำตาลตกลงไปข้างล่าง น้ำตาลเขาใส่ให้แล้วแจ้มันตกอยู่ข้างล่าง
อร่อยไหม
ฉงชิ่ง
เนี่ยครับเพราะว่าเราทำแต่ดี
ครับ
สวยมากอะเนาะ ต้นนี้สวยมากเลย
เอา ชื่อเดียวกับบริษัททัวร์เลยเด็ ใช่ป่ะ
ต้นจางสู้ ภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไร
ต้นจาง
ต้นจาง
เสื้อผ้าอีกจะ
จาง มาหันมานี้หันเฮ้ยหันมาด้านนี้หันหน้า
คนนี้กลับไปเมียไม่ให้เข้าบ้านคนนี้กลับไปลูกไม่ให้เข้าบ้าน
三清四。
เนี่ยหมักยืดไอ้นี่
大大五块没了，这个两个去骑。大五块那就没了，这个两个去骑。你去老板，阿万去大五了没了，这个来。
แล้วเราดีนอนนี่ที่วันลองเดี๋ยวไปล่องเรือ
我这是没有。快去吧，走，我得看你那个，我的，我的外去。